ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมกับวิชางานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับ ผมวันนี้เราก็กลับมาเจอกันในบทที่3นะครับ ชื่อบทว่า แหล่งกำเนิดไฟฟ้า ชนิดของไฟฟ้า แล้วก็พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ บทนี้ก็จะมาเรียนรู้ถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มัน มาจากไหน นะครับไฟฟ้าเนี่ยมีกี่ชนิดมีแบบไหนบ้างนะครับ ผมแล้วก็ พลังงานไฟฟ้านะครับ ผมว่ามันคืออะไรนะครับ เรามาดูกันนะครับบทที่3เนี่ยครับเราจะมา เรียนกัน 6 หัวข้อนะครับ ผมก็คือ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าและชนิดของไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ชนิดของไฟฟ้า การผลิตและการส่งพลังงานไฟฟ้า ระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงดันต่ำของประเทศไทย แล้วก็วงจรไฟฟ้าแสงสว่าง แล้วก็การต่อหลอดไฟฟ้านั่นเองนะครับ เรามาดูเรื่องแรกก่อนแหล่งกำเนิดและชนิดของไฟฟ้านะครับ แหล่งกำเนิดของไฟฟ้าเนี่ยมันมีมากมายนะครับผม ที่ยกตัวอย่างมานะครับผมก็มีอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตนะครับผมโดยการ ทุกคนเคยเล่นไหมที่ว่าเอาลูกโป่ง ถูหลังเพื่อนนะฮะแล้วก็เอาไปใกล้ๆผมแล้วผมมันก็ติดกับลูกโป่งขึ้นไปอันนั้นก็เป็นการ ไฟฟ้าสถิตเหมือนกันครับก็คือเป็นการถูแล้วเกิด การถ่ายโอนประจุระหว่าง สิ่งของที่เราเอาไปถูนะครับผมกับ พื้นผิวนะครับผม ทำให้เกิด การถ่ายโอนประจุไฟฟ้าขึ้นมานะครับ <coughs> ต่อมาความร้อนนะครับผม ความร้อนเกิดได้ไงครับเมื่อเราเอาเหล็ก เอาแท่งโลหะนะครับสองแท่งที่มันคนละชนิดกันนะครับเนี่ยไอ้แท่งนี้คือทองแดงไอ้แท่งนี้คือเหล็กนะครับเมื่อมันต่างชนิดกันเนี่ยเวลาเราให้ความร้อนเนี่ยความร้อนจะไม่เท่ากันถูกไหมครับ เพราะว่าแต่ละตัวนำความร้อนได้ไม่เท่ากัน เมื่อความร้อนไม่เท่ากันเนี่ยทำให้เกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้าขึ้นมานะครับผมทำให้เกิดไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับผมเป็น ใช้ความกดนะครับทุกคนเคยเห็น แผ่นอะไรสักอย่างไหมที่ว่าเวลาเดินไปแล้วเวลาเหยียบปุ๊บมันจะเก็บไฟฟ้าอันนั้นแหละครับผมมันเป็นการใช้แรงกดทับ นะครับผมทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นมานะครับ <coughs> ต่อมานะครับผมอำนาจแม่เหล็ก นะครับอำนาจแม่เหล็กก็คือมันจะสามารถทำให้เกิดประจุไฟฟ้าในการถ่ายเทกันได้นะครับทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ส่วนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะอันนี้โซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้มาเป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการใช้ปฏิกิริยาเคมีนะครับผมทำให้เกิดไฟฟ้า ขึ้นมานะครับทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้ากันนะครับ ต่อมาเรามาดูชนิดของไฟฟ้ากันนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมี2ชนิดนะครับก็คือไฟฟ้าสถิตกับไฟฟ้ากระแส นะครับไฟฟ้ากระแสคือไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปตามบ้านตามแบตเตอรี่เนี่ยครับผมแต่ไฟฟ้าสถิตก็คือ เจ้าเนี่ยครับผมที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับที่ว่าใช้แท่ง อำพัน หรือลูกโป่งก็ได้นะครับผมไปถู กับวัตถุ นะครับผมเมื่อพอถูกันแล้วเกิดการแลกเปลี่ยนประจุกันนั่นเองนะครับทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตตรงนี้แหละครับ ต่อมาไฟฟ้ากระแสนะครับจะมี2แบบนะครับผม ก็คือมีกระแสตรงไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยก็จะ สมมุติว่าเราจ่ายบวกมันก็คือจะเป็นบวกอย่างเดียวนะครับจะไม่มีการไปอยู่ในช่วงลบนะครับก็คือเป็นกระแสตรงอย่างเดียวเราจ่าย5โวลต์มันก็จะ5โวลต์ตลอดนะครับ ต่อมาไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยก็คือไฟบ้านทั่วไปนั่นเองนะครับก็คือมันจะมีทั้งช่วงบวกช่วงลบสลับกันไปนะครับผม อย่างสังเกตไหมครับทุกคนเวลาไฟบ้านน่ะถ้าเราเอากล้องไปส่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามันกระพริบ แต่ทำไมลูกตาเราถึงไม่สามารถมองเห็นได้เนื่องจากว่ามันกระพริบรวดเร็วนะครับไฟบ้านปกติคือ50เฮิรตซ์นั่นหมายความว่า เนี่ยครับมันกระพริบ50ครั้งต่อวินาทีนะครับ ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นได้ นะครับผมนั่นหมายเวลาที่มันกระพริบหมายความว่าไงครับถ้าเกิดเนี่ย ไฟฟ้ากระแสสลับในช่วงบวกขึ้นไปปุ๊บไฟมันก็จะติด พอมันเป็นช่วงเนี้ยมันก็จะดับนะครับผมมันก็ติดดับติดดับสลับกันไป นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชนิดของไฟฟ้า นั่นเองนะครับ